สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เหยี่ยวที่ดินครับผม
<laughs>
วันนี้พามาชมบ้านฝรั่ง
บ้านสไตล์นอร์ดิก
แต่มันปลูกฝรั่ง
อ๋อ
ราคานี่ดีเลยสมเหตุสมผลคือ1ไร่เท่าไหร่นะ
1 ไร่ 2 งาน แล้วก็แถมอีก52 ตารางวา
แถมฟรีอีก52ตารางวาเดี๋ยวพาไปดูแถมตรงไหนแต่หลักๆเนี่ยเป็นบ้านทรงนอร์ดิกขนาด1ไร่ครึ่งใช่ไหม
อ่ะ เออ ใช่
แล้วติดถนนลาดยาง
อ่ะ
มีคลองน้ำอยู่ฝั่งตรงข้าม
อืม
น้ำนี่ไหลแรงมากในพื้นที่คือใกล้กับแท้งน้ำเดี๋ยวค่อยดูกันคือราคาเท่าไหร่
เออเดี๋ยวค่อยดูกัน 1,590,000
อันนี้คือเจ้าของเขาอยากทำแล้วเพื่อปล่อยแบบง่ายจริงๆเพราะว่าเขามีเหตุจำเป็นในการขายเขาทำระดับเนี้ยคือมัน
เออ อ่ะ
<laughs> ไม่ได้ทำไว้ขาย
อ๋อเขาทำไว้อยู่เองแต่ว่าเขามีเหตุ
เนาะแปลงนี้ มีเหตุ
มีเหตุคือเขาต้องย้ายไป ทำงานที่อีกจังหวัดหนึ่ง
ใช่1,590,000เป็นโฉนดคุดแดงด้วย
พุแดง
ถนนสาธารณะอะไรพร้อมหมดไฟฟ้าประปาครบหมด
แปลงนี้มันอยู่ที่อำเภออะไรวะสามชุก
สามชุกอยู่ตำบลหนองสะเดาจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม
เออ อ่า
ก็ราคาดีแบบนี้เดี๋ยวพาไปชมว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง
ชมไปแล้วก็บอกเลยว่าฝรั่งสายพันธุ์อะไรบอกให้หมดนะ
นี่มาบอกดิ
เอ้ามีเหรอ
นั่นไง
โอ้ ให้เขาดูเลยเนาะ
ภายในสวนเนี่ยมันจะมีทั้งไอ้ใบแดงๆใบเขียวๆใช่ไหมแต่ไอ้บ้านเราอ่ะมันไม่คุ้นกับไอ้พันธุ์พวกนี้หรอมั้ง
อ่า <laughs> แดงอโยธยาหงเป่าซือกิมจูแดงเบอร์2และเบอร์5แดงปาปิเย่
ปาปิยอง
ปาปิยองกุ๊กกุ๊ก
สโลเยอะ
แดงปัตตเวีย
แดงปัตตานี
<laughs> เหรอ
คือพันเนี่ยคือตั้งใจคัดมา
อ่ะ
ตรงเราดิมันก็จะมี1ห้องแล้วก็1ห้องน้ำใช่ไหม
เออ
แอร์พร้อม
พร้อม
ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูสวนกัน
เมื่อกี้ก็ย้ำๆไปดูนะแอร์ที่เย็นฉ่ำใช่
เย็นฉ่ำเชียวเนาะ นี่ก็จะเป็นวิวด้านข้างใช่ไหม
ด้านข้าง อะไรเนี่ยมะเดื่อฝรั่ง
โหต้นมะเดื่อฝรั่ง ต้นแปลกเหมือนกัน
แต่ไม่ให้นะ อันนี้เขาขอ
โคตรแพง เขาเพาะขายด้วย
ดูดิเนี่ย
เขาเพาะขายด้วย
นี่มันยังไม่สุกมันยังไม่แก่นะ
อือฮึ
ลูกนึงก็หลายตังค์นะเฮ้ยนู่น เห็นไหมโอ้
โอ้โหสวยงาม
เฉพาะกิ่งหนึ่งก็800-900แล้วเฉพาะกิ่งตอนมันอ่ะ
เขาบอกว่าซื้อต้นมานิดๆ 1,500
เออ
อ่ะก็ดูวิวกัน
ทุ่งนา ชุมชนแต่ว่าไม่ได้ชุมชนแออัดชุมชนประปราย
คือ บรรยากาศขอนี้สงบหน่อยแต่ว่าต้องมีชุมชน แล้วหลังวนๆรอบๆแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราพาไปชมด้านหน้าดีกว่า
เออ
ด้านหน้าบ้านก็
อะไรนอร์ดิก
นอร์ดิกแล้วก็กล้องวงจรป่งกล้องวงจรปิดมีครบ
18 ตัวเขาว่า
โอ้โหมันเยอะเกินนู่นจานดาวเทียมแอร์
<laughs> อ่า อ่า
ปัจจุบันนี้ก็เปิดให้แมวอยู่นะยังเปิดให้แมวอยู่
เปิดแอร์ให้แมวอยู่
ได้เปิดแอร์ให้แมวอยู่
เออ
เราเลี้ยงแมวแล้วก็ตรงนี้อาจจะทำเป็น
ส่วนเพาะเขาทำ
ได้แล้วก็ใครจะมาทำห้องเพิ่มเติมได้เพราะว่าที่เขาทำอ่ะเขากะจะทำตรงนี้เป็นร้านกาแฟไง
เออ อ๋อ
เนี่ยที่เขาบอกว่าตรงนี้จุดนี้แหละแต่ว่าตอนนี้คือเขาเอามาเพาะมาชำก่อน
ทำเฉพาะฝรั่งในกิ่งตอนเขา
yes
ไม่ต้องหวังนะ
จองมีคนซื้อไปหมดแล้ว
ซื้อหมดแล้ว
อันนั้นเป็นห้องเก็บของแต่ว่าสามารถพัฒนาได้
เออ
อาจจะตีทึบตรงนี้ตีโป่งกระจกตรงนี้แล้วแต่
ทำเป็นห้องพักคนงานก็ได้
ที่เขาบอกว่าจะทำเป็นร้านกาแฟร้านอาหาร
เออ
ด้วยส่วนหนึ่ง
ใช่ใช่
ใช่เพราะว่าโครงการของจังหวัดมันลงใกล้ๆนี้ไม่ถึงโล
เอาอย่างนี้ดีกว่า พูดทำเพลงไงดูแล้วก็ถนนเข้ามาเลยไหมล่ะ
ได้
แล้วก็มาเดินข้างในให้มันชุ่มๆกันไปเลย
จัดไป
เออ
นี่ก็จะเป็นบริเวณหน้าบ้านคุณผู้ชมติดถนนลาดยางเนี่ยอย่างที่บอกไว้
ไอ้บอสยศมาดูอะไรอ่ะ
นี่ โหเรียกบอส เครื่องยันลูกยันหลานนะ
เนี่ยผักบุ้งก็ไม่ให้กิน ปลาหมอคางเหลืองก็มี
อ๋อโดนนักการเมืองดูดหมดแล้วหายดำเลย
ไม่ใช่ โดนต่อยคางเลย
หายดำเลย
คางไอ้เหลือง
เนาะ อ่ะจัดไป
โอ้ที่ถนนลาดยางไฟฟ้าประปาครบเลยนี่หว่า
ทางนี้ไปไหนเนี่ย
เอ้าหนองยาไซเลยที
เข้าตัวหนองยาไซเนาะ
สามชุกก็10 กว่ากิโลเอง
สามชุกเข้าไปข้างหลังแป๊บเดียวก็ถึงแล้วไอ้สามชุกนี่ตลาด100
เออ
ปี
100 ปี
แล้วก็โลตัสสามชุกใหญ่ๆอ่ะ
เออ
ตรงนั้นกี่กิโลนะ
ถ้าจะ ประมาณ15 กิโล
15 กิโลเท่านั้นเองตรงเนี้ยที่ผมบอกว่าเขาจะทำเป็นสนามฟุตบอลใหญ่อ่ะขนาดแบบ
กิโล 1 กิโล200 ไร่อ่ะ
200 ไร่แล้วก็มีบ้านจัดสรร
เออ
คือตอนนี้โครงการเขาเปิดให้จองไปหมดแล้ว คือเขาเจ้าของเขาเลยไอ้นี่ไงอยากจะทำ
แต่ทำร้านกาแฟ
ถูกต้อง
เออ
<laughs> เขาดักไว้ก่อนเลยประมาณนี้นี่
เออ แต่ว่าไม่ใช่ว่าหนีนะเขามี งานที่อีกจังหวัดหนึ่ง
เดี๋ยวมาคุยรายละเอียดกัน
เขาจะ วิ่งไปวิ่งมามันก็โอ้โห
yes อันเนี้ย
ไม่ไหวแล้ว
ด้านถนนก็จะต้องถมทางเพิ่มมาเป็นทางเข้าปกติ
อืม
ขอบเขตเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ประมาณหน้าบ้านตรงนู้นนะตรงนู้นนะ
อ่า
อ่ะประมาณนี้ เอาให้เห็นตามรั้วแล้วกันง่ายๆแล้วก็ ยังไง
ที่เนี่ย พี่เขารับรองเลย ไม่มีขโมยขโจรแน่นอนเพราะว่าเขาใช้เพื่อนบ้านเนี่ยเป็นกล้องวงจรปิดให้เราด้วย
คือ ถูกด้วยส่วนหนึ่งคืออยู่ด้วยกันพึ่งพาอาศัยกันใช้ใจกันเพราะว่าเหมือนตอนช่วงที่ว่ามาทำเกษตรใหม่ๆพี่เขาก็หาคนไม่ได้ก็ไปติดต่ออะไรเงี้ยคือก็ข้างบ้านหน่อยเห็นปะ
อืม อ่า นี่นะนี่นะ
ข้างบ้านนู่นข้างบ้านนู่นก็เป็นคนงานเขาก็มีที่ว่างอ่ะปลูกดาวเรืองไหมเขาก็ให้คนงานปลูกดาวเรืองก็ขายไปเองเลย
ขายเองเก็บเงินเอง
แล้วก็แบบ
ดาวเรืองเขาว่าดอกละบาทนะ
ซื้อใจเขาเรียกว่าซื้อใจกันคือเพื่อนบ้านผมบอกเลยว่าเจ้าของเขา
เออ
confirm มาก
เออ
และยิ่งหน้าหนาวโอ้โหผมเห็นบรรยากาศที่เขาถ่าย
ทำไมอ่ะ
<laughs> มันหมอกมันอะไรขนาดนั้นนะ
เหรอ
มันหมอกเห็นอยู่ใช่ไหม
แล้วถ้าหมอกนั่งอย่างเงี้ย
อันนั้นมันหมอบอันนั้นมันหงอย
เหรอ
อะไร
นั่นแหละ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ศาลพระภูมินี่
<laughs>
60,000 นะครับ <laughs> 60,000เฉพาะไอเนี่ยที่เขาสั่งทำนะ
ไม่เกี่ยวกับฐานนะ
ใช่เนี่ยเขาสั่งทำเป็นแบบทรงนอร์ดิกให้เข้ากับบ้านด้วย
เออ
เขาสั่งหล่อเองนะมันไม่มีฐานออกมาใช่มันไม่เอาแบบเดิมนะมันแกะใหม่หมดเลย
ไม่มีแบบไม่มีแบบ เออ
นะครับอันนี้ไม่รวมฐานนะเนี่ยรวมแค่ข้างบนเนี่ย60,000
ตีทั้งหมดเนี่ยก็แสนนึงละ
yes
เออ
ป้าเดี๋ยวเราไปดูในสวนกันว่าไอ้ อะไรนะฝรั่ง
ฝรั่งเปิดตัวนี่เลยไอ้หลาน
มันยังไง ฮะ
ไอ้บอส
บอสอะไร
<laughs> ไอ้บอสยศโดยเปิดวันนี้ ฝรั่งด่าง
เฮ้ย
นี่
สุดยอดว่ะ
อ่ะ
อันนี้มันเป็นพันธุ์หรือว่ามัน
เป็นพันธุ์ของมัน
เหรอ
เออ
แปลกดิ
เมื่อก่อนไม้ด่างก็ราคาเป็นไงเดี๋ยวนี้ นี่
เอา นี่โอ้โห
เขาเรียกอะไรอ่ะน่าจะแดงอโยธยาป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าแดงอะไรแต่ว่ามันมีหลายสายพันธุ์อย่างที่บอกเนี่ยคือต้นสวยงามนะ
เออ สายพันธุ์เนี้ยเกือบ200ต้นอ่ะ
คือมันปลูกไว้สวยงามคุณผู้ชมดูดิเอาดูสุขภาพใบมันดิเอา
เฉพาะใบมันก็งามเลยเฮ้ย
เนี่ยดูสุขภาพใบด
เออู
ต้น จัดเรียง
แล้วที่เนี้ยบอกเลยใส่น้ำแล้วก็ปุ๋ยคอกไม่มีอะไรไม่มียาฆ่าแมลง
หล่อตามสาย
เออ
มาเขาเรียกว่าออร์แกนิกล้วน
อ่ะ
ผมถึงได้กล้ากินเมื่อกี้เนี้ย
ไม่ต้องล้างกันละ
<laughs> ธรรมดาต้องเอาไปล้างก่อนนะเมื่อกี้นี้เขาเด็ดมาแล้วก็เอาให้เลย
อันนี้ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง
อือฮึ
ใบจะเขียวใช่ไหม ในระหว่างร่องของฝรั่งเผื่อฝรั่งจะหมดอายุ อีก 4-5 ปีนี่ไอ้หลาน
อะไร
เอ้า
พุทรา
พุทราจีนดิ
พุทราจีน
พันธุ์อะไรก็เขาชื่อพุทราจีนนะแต่ว่าเขาเรียกอะไรไม่รู้เมื่อกี้เนี่ย
มีหลายสายพันธุ์เหลือเกิน
เออ
เนาะ อ่ะไป ยาวไปยันนู่นเลยเปล่า
นี่เดี๋ยวจะบอกให้ของแถมอ่ะ
ของแถมมันอยู่ฝั่งนู้นแหละ
เออ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปเดินข้างบนก่อนยายจะเดินข้างล่างแล้วแต่
แล้วแต่เหอะ เออ
เนี่ยคือเราชอบใจไงเพราะว่ามันติดก็เรียกได้ว่าแทบติดกับเขตคลองแหละเพราะว่าไอ้ติดบ้านเราก็เป็นคลอง
เออ
ฝั่งนู้นก็เป็นคลองเหมือนกัน
แล้วมันจะกลัวน้ำจะท่วมนะ เออบางคนบอกเฮ้ยน้ำจะท่วมเปล่า
มานี่มาดูนี่มาเช็คมาถามนู่นมาถามนู่นมาถามฝั่งนู้น
เออ ใช่
เอาเลยเพราะว่าผมบอกเลยว่าราคาเนี้ยตั้งแต่ที่หามาคัดมานี่คือสุดยอดนะอันเนี้ย
ยายรู้เลยว่าราคามันย่อมย่อม
คือราคาสุดยอดเนี่ยราคาต้องดีที่ต้องสวย
เออ
มันต้องแบบมันต้องทำแบบคุณภาพแบบเนี้ยเอาเลย
บาง
นี่อันนี้คือ เอาเข้าใช่ไหม
เอาน้ำเข้าสิ
เอาน้ำเข้า
น้ำเข้าไว้หล่อตามร่องสวนไงอันนั้นก็ไม่ต้องลดมาก
ถ้าเราไม่เอาน้ำเข้าเราหล่อได้ไหมเราก็หล่ออยู่นะ
เอาน้ำชุ่มๆมัน โอ้โหหลานยายนี่หล่อกว่าอีกนะเฮ้ย
<laughs>
เออ
ไอ้บ้าปากหวานจังเลย
<laughs>
<laughs> อ้าวนี่จริงๆแล้วเขต1 ไร่ 2 งานเนี่ยจะสุดอยู่ที่
ตรงนี้
ตรงนี้
เนี่ย
มันจะมีเสาอยู่แล้วก็เสาหมุดอยู่ตรงนั้นแล้วก็ตามแนวเสาลากไปนู่น
ใช่ ยาวไปเลย
และอันเนี้ยคือเจ้าของเนี่ยเขาไปทำสัญญาวางมัดจำแล้วก็จ่ายตังค์ไว้แล้วเรียบร้อย
จ่ายแล้วแต่ยังไม่ได้โอนมาเข้าโฉนดในนี้
คือรอแบ่งแยกโอนคือเจ้าของบอกว่าไม่เป็นไรอันเนี้ยคือถ้าใครซื้อนะให้เลยให้ฟรี
ให้ฟรีๆ
ให้ฟรี
ไม่รวมกับ1,590,000 นี่นะ
ไม่รวมให้ฟรีไปเลย
โอ้
เนี่ยตั้งแต่ที่ยายยืนน่ะ แล้วก็มาถึงตรงเนี้ย
เออ
แล้วก็ลากยูนไปยาวไปยังข้างหลังเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะ
เออ
เพิ่มไปเลยคือขยับรั้วเพิ่มได้อ่ะ
ใช่
ขยับรั้วเพิ่มไปเลยเขาถึงได้ปลูกแล้วไงเห็นปะเขาถึงได้ปลูกแล้วอ่ะ
ก็ทีแรกอ่ะ คุณพี่ก็บอกว่าจะทำทางเข้าทางนี้ทางหนึ่งเป็นร้านกาแฟไงเผื่อใครมาปั๊บเข้าทางนี้เอารถมาจอดเดินชมสวนเก็บฝรั่งกินกินกาแฟ สบาย
ดีมากทำทางเข้าเพิ่มอีกอันหนึ่ง
เออ ใช่
เนี่ยตรงเนี้ยมันพื้นที่ว่างเหลืออีกให้พัฒนาได้อีกเพียบเลย
เออเอารถมาจอดแล้วสบายสบายอ่ะ
เนาะ
อืม
โอ้โหเรียกได้ว่าทั้งสวนนี้ก็ปลูกไว้เต็มแล้วแล้วก็อาจจะมีปลูกแซมไปบ้างเล็กน้อย
อ่ะ
เออ
บางคนบอก เฮ้ยชอบว่าสวยว่า ราคาก็ไม่แรงแล้วทำไม่เป็นน่ะ
เอาเขาบอกแล้วเขายินดีสอนให้
เออ
ถามมาเลยเพราะว่าเขาก็เริ่มเจ้าของเนี่ยเขาเริ่มมาจากทำไม่เป็นเหมือนกันแต่ก็ได้เพื่อนบ้านนี่แหละ
เออ
ไอได้เพื่อนบ้านนี่แหละเห็นปะ ที่บอกว่า
ทั้งทั้งคัดทั้งห่อทั้งตัด
ทั้งจ้างทั้งช่วย
เออ
คือทำด้วยกันนะมันก็ได้ประมาณเนี้ยคือ
อืม อืม
เพื่อนบ้านนี่สำคัญ <laughs> สำคัญอันดับต้นๆในการเลือกบ้านเลยที่ทำไป
เนี่ย เขามีโครงการใช่ไหม
อ่าฮะ
หนึ่งเลยก่อนจะตัดทำแต่งสาว ตอนก่อนดังนั้นเราก็ตัด มันจะแตกอันนี้ขึ้นมาอีก
เออ
ก็เป็นพุ่มอันนี้ก็ขายได้อีก
yes
เออ
สุดยอด
ก่อนที่จะมาเป็นพุ่มเตี้ยๆไว้อย่างนี้ก่อน กิ่งพอมันได้ขนาดสักประมาณนิ้วก้อย ตอนเลยหรือนิ้วโป้
yes
เห็นไหม
เอาเรื่องเนี่ยเห็นไหมเห็นสายปะเห็นสายน้ำสายอะไรปะมันเป็นสายน้ำหยดใช่ไหม
ใช่
ก็ต้องเหนื่อยเองไหมเนี่ย
ไม่ต้องเหนื่อยดิเปิด ปั๊มปุ๊บอัดเข้านี่เลย
ลดได้ทั้งหมดลดได้ทั้งหมดในมือเดียวคือไม่ต้องมาเหนื่อยแล้วทำเกษตรอ่ะมันไม่ต้องเหนื่อยขนาดนั้น
เออ
แค่เราตัดแต่งกิ่งมาช่วงเย็นๆช่วงเช้าๆมาเก็บผลผลิตก็พอละ
ใช่ วัน ทำวันละนิดละหน่อยทำไปเรื่อย
เออ โหคือทุ่นเรื่องรดน้ำนี่ก็ทุ่นได้เยอะเลยนะ
ๆใช่
เออเดี๋ยวเราดูเดินไปดูสุดขอบข้างหลังเลยไหมล่ะ
ได้
ได้อะไรล่ะถามผมยัง
เอาได้ไหวใช่ไอ้หลานยายยังไหวเลยเองต้องไหวใช่วะ
<laughs> ยายยังไหวเองก็ไหว
เออ
จัดไป นี่หลังบ้านก็ ถ้าขยายพื้นที่เพิ่มก็ถมเพิ่มเอาเนาะ
อ่า
เพราะว่าไอ้ตรงตัวบ้านอ่ะเขาถมไว้ระดับเดียวกับถนนลาดยางแต่ว่าไอ้ฝั่งที่เป็นสวนเนี่ยมันก็จะเป็นดินเดิม
ใช่ มันต่ำกว่า ใช่
ค่อนข้างที่จะเป็นดินเดิมดินนานั่นแหละ
ดินนานี่เนี่ย
เขาเอามายกล่องเล็กๆด้วย เนาะ
เออ
ไอ้โรงข้างหลังเพื่อนบ้านมันไม่ใช่โรงอะไรนะคือโรงเก็บฟาง
เก็บฟาง
เพราะว่าแถวนี้เขาก็ทำนากันเยอะทำสวนกันแยะ
เขาก็ อัดฟางก้อนแล้วมาไว้แล้วก็ เขาเรียกว่าจำหน่ายไปทั้งอื่น
ใช่การฝนตกใส่ฟาง
อ่า
โอ้โห
โอ้ยิ่งเดินเข้ามามันยิ่ง
น
เหมาะกันเลยว่ะเฮ้ย
ี่ก็ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรบ้างเนี่ยก็อย่างที่บอกแหละมันมีสามแดงอ่ะมีแดงอยุธยาแดงปัตตานีแดงปาปิยองอ่ะ
เออในยายมายืนเนี่ยมึงรู้ว่าต้นไหนฝรั่งต้นไหนยายเนี่ย
ไม่รู้ โอ้โหไม่รู้เลยนะ <laughs> เฮ้ยสูงอยู่นะ ต้นสูงอยู่ก็มี
ไม่แล้วผิวเดียวกันเลย
ไอ ข้างท้ายก็เป็นคลองน้ำวน
น่ะ เออ
คลองน้ำวนด้วย อ่ะ
เห็นไหมล่ะ ยายว่าบรรยากาศมันได้นะ
ได้ดิอ๋อขอบมีมะม่วงอยู่บ้างเล็กน้อย
เออ โอ้ยมะม่วงนี่ก็ปลูกไว้กินเอง
เอามาปลูกได้
เออ
นี่ ดูดิดูวิวดิ
เป็นไงโอ้เขาท่าเขาทางเลย
ดูวิว เอาเป็นว่าสรุปให้หน่อย
1 ไร่ 2 งาน
อือฮึ
1,590,000 บาท แถมไปอีก52 ตารางวา
เออ
โฉนดคุดแดงพร้อมโอน
โฉนด คุด <laughs> ใช่น้ำไฟถนนพร้อม
เออ
บอกเลยว่า นู่นไอ้แท้งน้ำ
ไม่ต้องกลัวน้ำจะขาดตอน
คือไอ้น้ำที่รถเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้ใช้ปั๊ม <laughs> เออมันน้ำมันแรงมากเออน้ำมันแรงมาก
อ่า เปิดน้ำประปารถจนเพลินน่ะ
ใช่เพลินมาก
เออ
เช้าเช้าเย็นๆนี่มีอะไรให้ทำอีกเยอะ
อ่า
แล้วแต่ถ้าใครอยากได้ก็มาเลยเพราะว่าบอกเลยว่าราคาเนี้ยเป็นราคาที่ดีนะ
อืม
ผมบอกเลยว่าราคาไม่แรงราคาสมเหตุสมผลกับพื้นที่แล้วก็เจ้าของเขาตั้งราคาไว้ดีมาก
อ่า
เออเพราะฉะนั้นก็อย่าต่อเขาแรงเพราะว่าเขาบอกแล้วว่าเขาตั้งไว้เนี่ยคือว่าเผื่อให้มันขายได้ไปเลย
อืม
ไม่เอาเยอะไม่เอาอะไรทั้งนั้น
ใช่
นะอ่ะ
ราคาทุนเขาก็จะพอที่ราคาขายอยู่แล้ว
เออเพราะเขาเผื่อค่าโอนค่าภาษีอะไรอีกเพราะว่าเขาฝั่งเขาหมดเลย
อืม ใช่
นะโอเค
ก็ฝาก กด ไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วก็อย่าลืม 1,590,000 บาทบ้านฝรั่ง บ้านกับฝรั่ง
ไอ้หนูยายแมนเองนี่ยายแมนรับงานรีวิวโฆษณาอสังหาอยากจะจ้าง เข้าไปดูผลงาน ทางช่อง YouTube 289 Lady Channel คุณภาพเกินราคาผลงานมีเยอะท่านแบบไหนชอบแบบไหนติดต่อแบบนั้นอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มีอะไรก็กดเข้าไปเถอะกับยายแมนและจ้า